สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ภาครัฐให้ความสนใจและก็แก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะและหลังจากที่ประเทศไทยของเราได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกรัฐภาคีในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายหรือ UNCCD จะมีบทบาทและมีความน่าสนใจอย่างไรวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินค่ะท่านรองภัทราพรโสเจยะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะอยากจะขออนุญาตให้ท่านรองค่ะพูดถึงความเป็นมาของอนุสัญญานี้ให้คุณผู้ชมได้รับฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณท่านพิธีกรนะคะ ความเป็นมาของอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายนะคะ ก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2535 นะคะ ทางองค์การสหประชาชาติได้เห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้มีการใช้ประโยชน์นะคะ การใช้ประโยชน์เพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลควบคู่ไปกับการพัฒนานะคะ ในคราวนั้นในการประชุมแผนปฏิบัติการที่ 21 ที่ประเทศบราซิลนะคะ ก็ได้มีการตระหนักในเรื่องของการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับโลกนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีความคิดที่จะจัดทำข้อตกลงในการจัดตั้งอนุสัญญาขึ้นมา 3 ฉบับนะคะ ฉบับแรกก็เป็นอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศ แล้วก็อนุสัญญาความหลากหลายทางชีวภาพ และอนุสัญญาที่ 3 ก็คืออนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทราย คืออนุสัญญาที่เราจะมาทำความรู้จักแล้วก็ร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนกันต่อไปในวันนี้นะคะค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ประเทศไทยเรามีการเข้าร่วมเป็นสมาชิกรัฐภาคีแล้วมีบทบาทอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็น ประเทศภาคีสมาชิกของอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายเมื่อปี 2544 นะคะ ซึ่งในคราวนั้นก็เนื่องจากประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลรักษาใช้ประโยชน์ทรัพยากร ซึ่งเป็นเรื่องของเกี่ยวกับทรัพยากรที่ดินนะคะ ของประเทศไทยที่เคยเกิดความเสี่ยงที่จะเป็นทะเลทราย
ค่ะ
เช่นพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ เมื่อก่อนเป็นพื้นที่แห้งแล้งดินเลวขาดแคลนน้ำ
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีน้ำท่วมในบางฤดูกาล เพราะฉะนั้นตรงพื้นที่นี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เห็นได้ชัดว่าเมื่อกรมพัฒนาที่ดินร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ได้ทำแผนพัฒนาในเชิงบูรณาการ ก็สามารถที่จะฟื้นฟูพื้นที่แห้งแล้งดินเลวนี้ ให้กลับมาสู่สภาพที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีศักยภาพในการผลิตทางการเกษตรตามเป้าหมายของการพัฒนาของอนุสัญญานี้ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของการดำเนินงานที่เรามีการขับเคลื่อนมาโดยตลอดตอนนี้มีผลสำเร็จอย่างไรบ้างคะท่าน
ค่ะ ก็ เรียนให้ทราบนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของอนุสัญญานี้สิ่งที่เขาจะวัดเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของความสำเร็จว่า หน่วยงานที่เป็นประเทศภาคีสมาชิกได้สำเร็จตามเป้าหมายนี้หรือไม่ก็คือดูในเรื่องของปัจจัยที่เป็นสิ่งปกคลุมดินก็คือพืชพันธุ์รวมทั้งป่าไม้นะคะแล้วปัจจัยที่2ก็คือดูในเรื่องของความสามารถในการผลิตของที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์เพียงพอแล้วก็สามารถที่จะก่อให้เกิดผลผลิตพืชในปริมาณที่เหมาะสมและคุณภาพที่ดีหรือไม่นะคะแล้วก็ปัจจัยข้อที่3ก็คือเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของการกักเก็บคาร์บอนในดินนะคะการกักเก็บคาร์บอนจะอยู่ในหลายรูปแบบกักเก็บในต้นไม้กักเก็บในดินกักเก็บในแหล่งน้ำมหาสมุทรในดินและต้นไม้ก็เป็นแหล่งสำคัญที่จะกักเก็บคาร์บอนในดินตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรก็คือว่าถ้ามีการกักเก็บคาร์บอนในดินในต้นไม้เยอะก็จะช่วยให้อุณหภูมิของโลกลดลงซึ่งจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วทางด้านทรัพยากรดินและที่ดินกรมพัฒนาที่ดินก็จะเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะป้องกันและก็ลดความเสื่อมโทรมของที่ดินตัวอย่างความสำเร็จนะคะก็ ในส่วนของ สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ก็คือว่าเราก็จะไปวัดนอกจากปัจจัยที่เราบอกแล้วว่าความเสื่อมโทรมต้อง ไม่เพิ่มขึ้นนะคะสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ปลายทางที่ถือว่าการปฏิบัติงานตามแผนนี้สำเร็จก็คือในเรื่องความเป็นอยู่ของเกษตรกรของประชาชนนะคะในประเทศเราก็ความเสี่ยงในเรื่องของพื้นที่แห้งแล้งแล้วก็เสี่ยงเป็นทะเลทรายก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
การอพยพย้ายถิ่นก็ไม่ค่อยมากเหมือนประเทศอื่นที่เขามีวิกฤตในเรื่องนี้รุนแรงนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างความสำเร็จที่ทำงานร่วมกันในทุกภาคส่วนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของทิศทางในอนาคตล่ะคะท่านบทบาทของประเทศไทยในการร่วมเป็นสมาชิกรัฐภาคีในอนาคตจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ในบทบาทของกรมพัฒนาที่ดินและหน่วยงานที่ร่วมภายในแผนนี้นะคะเป้าหมายของเราที่จะไปให้ถึงนะคะที่เป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาตินะคะก็คือเป้าหมายในเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนข้อที่2ในเรื่องความอดอยากหิวโหยแล้วก็เป้าหมายการพัฒนาในเรื่องของระบบนิเวศบนบก
อืม ค่ะ
เรื่องทรัพยากรดินและน้ำที่จะต้องไม่เสื่อมโทรมเป็นเป้าหมายที่15นะคะแล้วในเป้าหมายของประเทศไทยเองเราก็ตั้งเป้าว่า เมื่อทรัพยากรการผลิตของเราทั้งดินน้ำรวมทั้งอาจจะรวมป่าเข้าไปด้วยนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีความสมดุลในการพัฒนาประเทศไทยก็คาดหวังที่จะเป็นครัวโลกซึ่งความเป็นครัวโลกก็จะรองรับในเรื่องการพัฒนาทางเศรษฐกิจทั้งด้านการท่องเที่ยวด้านสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะ
สุดท้ายนี้ค่ะท่านเห็นว่าในเดือนมิถุนายนนี้มีการกำหนดนะคะคุณผู้ชมให้วันที่ 17 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันทะเลทรายและภัยแล้งโลกวันนี้นี่มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะท่าน
ทางอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายนะคะหรือ UNCCD โลกนะคะก็ได้กำหนดให้วันที่ 17 มิถุนายน 2565 เป็นวันทะเลทรายและภัยแล้งโลกอย่างที่เรียนแล้วนะคะว่าในหลายภูมิภาคทั่วโลกบางพื้นที่ก็เกิดวิกฤตที่ค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ได้มีแนวคิดในการที่จะสร้างการรับรู้กระตุ้นให้ทั้งโลกนะคะประชากรของโลกได้ร่วมกันลุกขึ้นมาต่อสู้กับภัยแล้ง
ค่ะ
ในประเทศไทยเองเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยได้กำหนดแนวคิดในการที่จะสร้างการรับรู้รณรงค์แล้วก็สร้างความร่วมมือในธีมของการสานพลังฟื้นฟูลุกขึ้นสู้ภัยแล้งนะคะเพื่อที่จะป้องกันแก้ไขพื้นที่ปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและความเสื่อมโทรมของที่ดินโดยเน้นการบูรณาการการทำงานทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนเกษตรกรและก็
ค่ะ
ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะมาร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเต็มกำลังตามภารกิจของแต่ละหน่วยงานและที่สำคัญก็คือทุกคนนะคะทุกคนจะมีส่วนสำคัญเพราะเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยทรัพยากรดินที่ดินน้ำนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่พวกเราสามารถที่จะทำได้ก็คือการที่ปลูกพืชให้สอดคล้องกับฤดูกาลเพราะมันจะมีผลกับเรื่องของการใช้น้ำนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญที่ว่าเราจะต้องใช้ให้เหมาะสมมีประสิทธิภาพทั้งในภาคของการเกษตรภาคการอุตสาหกรรมรวมทั้งการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนของพวกเราทุกคนด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
ในโอกาสของวันทะเลทรายและ วันภัยแล้งโลกในปีนี้นะคะทางกรมพัฒนาที่ดินก็ขอเชิญชวนนะคะให้พวกเราได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะปฏิบัติในการที่จะส่งผลกระทบให้เกิดการลดความเสื่อมโทรมของที่ดินและป้องกันภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นได้นะคะก็หวังว่าพวกเราทุกคนจะร่วมมือกันนะคะใช้ทรัพยากรดินที่ดินและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อส่งมอบทรัพยากรดังกล่าวให้กับลูกหลานของเราสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะว่าเชิญพวกเราร่วมกันสานพลังฟื้นฟู
ค่ะ
ลุกขึ้นสู้ภัยแล้งไปด้วยกันนะคะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าเรื่องของปัญหาภัยแล้งอย่างที่ท่านรองบอกว่าจริงๆแล้ว ต้องเป็นการร่วมมือทุกภาคส่วนนะคะ ในการที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไปได้นะคะ และที่สำคัญก็คือหวังว่าอนุสัญญานี้นะคะ หรือว่า UNCCD จะเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งของไทย ให้เบาบางลงหรือหมดไปในอนาคตนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ